สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ ปู่ตาปู่ผู้เจ้าที่เจ้าสางเจ้าบ้านเจ้าซองเด้อปู่เด้อมื้อนี้เพิ่นมาแก้บาตรแก้บนหัวหมูห้าหัว ที่มีรายชื่อรายเสียงขึ้นให้แล้วพร้อมทั้งแนวอยู่แนวกินอาหารหวานข้าวปู่ พร้อมทั้งซกเล็กปู่ทั้งจุไอ้วันเฮ็ดถวายเป็นตาแซ่บคัก เครื่องทอดเนื้อแห้งบาด อัญเชิญเด้อปู่เด้อ ปู่ฉันแล้วกินแล้วก็ให้ลูกให้พรลูกหลาน ให้ได้ได้เฮ็ดมีบุญร่วมสร้างนำกันเด้อปู่เด้อคันปู่บ่ให้ลูกหลานก็บ่มี สิได้มาเฮ็ดมาสร้างด้วยใจใสศรัทธาสู่ปู่สู่คน เอฟ ซี ก็ได้ สายบุญปู่ ผู้ใดก็อยากเฮ็ดอยากสร้างได้ยินปู่ว่าก็ได้ให้สำเร็จเด้อปู่เด้อ จั่งใดก็ได้ นิมนต์อัญเชิญข้าวปลาอาหารเป็นตาแซ่บคัก ต้มต้ม
นะครับนี่ก็คือ
โคแกงผักขี้เหล็กบ่แม่นต้มตอนแม่ครัวแกงผักขี้เหล็ก
บรรยากาศอยู่หอประทับครับผมเนาะช่วงแรงของวันที่
แกงขี้เหล็ก
ยี่สิบนะครับเนาะ
แกงขี้เหล็กนะคะ
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศบนหอประทับกันครับ
ไป มีแต่อาหารเป็นตาแซ่บปู่เอ้ยผลหมากรากไม้ก็อย่าลืมวันที่หกมกราค่ะเพราะว่าแม่ครูก็สิอัญเชิญนะคะอัญเชิญองค์ปู่พญานาคปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชหมู่เหล่าพร้อมทั้งพระสังกัจจายมื้อนั้นก็สิเป็นงานใหญ่ค่ะสิถวายผลไม้เก้าอย่างพร้อมทั้งพวงมาลัยด้วยค่ะคันผู้ใดอยากรวมนำเพราะว่าพวงมาลัยเฮาสิห้อยจนสุดแผงของพญานาคเด้อค่ะเด้อ จากเกศเศียรลงไปจนสุดฮอดหางนี่แหละความยาวด้านละห้าสิบเมตร คือปู่ว่านั่นล่ะให้ว่าเฮาก็อยากร่วมกันเนาะอันนี้แม่แม่ครูแกงข้าวไว้ให้เนาะค่ะ คนให้ว่าพวงมาลัยนี่ก็สิประมาณหลายพวงเติบอยู่ ก็สิ กาบ่ถึงเนาะค่ะเพราะว่าก็แล้วแต่เฮาก็ห้อยไปนำล่ะถือว่าเสริมบุญบารมีเฮานำแล้วก็บายสีบายสีเนาะค่ะสิมีบายสีสีเทพบายสีพรหมบายสีปากซ้ำแล้วก็บายสีเก้าสั้นเพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดมีมีผู้เฮ็ดถวายนำก็มีเด้อค่ะเด้อ
โอ้ค่ะ
เออให้อยากร่วมนำเนาะ
ค่ะ
ผลไม้ก็เก้าอย่างบักพร้าวเชื่องเก้าว่าเท่าไป เป็นงานใหญ่เติบอันนั้นจังว่ากันวงอันหมอลำเฮาก็ไปลำถวายคือเก่า
ค่ะ
เออคณะหมอลำแม่ครูร่วมลำถวายคือเก่าผู้ใดอยากมารวมลำถวายนำก็ได้คือวันที่หกนะคะ
โอ้
รวมได้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าก็สิอัญเชิญองค์เพิ่นลงแล้วก็สิ
อันนี้เพิ่นส่งมาหัวตะหอบ
เบิกเนตรเพิ่นว่า เอออันนี้เพิ่นก็ส่งมา โอ้สาธุค่ะ รวมทำบุญนำปู่ สวัสดีปีใหม่อันนี้ขออวยพรให้แม่
มันเป็นเฮ็ดเอาติ
หอม สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆแม่นยังขาพันคอติเอ้ามางามเลย
หาพ่อ หาพ่อค่ะ หนาหนาวพอดี
เออค่ะสิแม่นเฮ็ดเอาเนาะ
ค่ะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ของไผเนาะบาดค่ะ เอฟ ซี ทั้งเพิ่นบ่เขียนชื่อเนาะค่ะเพิ่นบ่ระบุชื่อแต่เพิ่นฝากมาเด้อค่ะเด้อขอขอบบุญขอบคุณหลายๆก็ได้แล้วเด้อผ้าพันคอมาเนี่ย
อืมค่ะ
พันไปเลย ได้พันไปเลยผ้าพันคอ ค่ะ
เอาตามนั้นนะครับ
ปู่ตาผู้หูแก้วตาไก่ผู้หูแก้วตาสุดลิ้นแม่เด้อปู่เด้อมีน้ำตาเชื่อมีน้ำจังเราบ่งามบ่เรา
สองบาท ไปเรื่องของ ทองสองบาทของยิน
โอ้ วันนี้ไม่ใช่วันพัก ไม่ต้องรับก็ได้ เริ่มด่าได้อีกแล้ว
หาได้อยู่แล้ว
อาหารถูกปากอีกแล้วนะ แกงพักคือเล็กมาแทบกระดอกกระเดียแต่ว่ามันว่าขมนะ
ไปบุกป่าหามันปู
ไม่ได้รู้จักหรอกไปหาไว้แล้ว พอไปหาไว้เลย ที่รถมาแดงคุณได้ไปมึง
ครับ
เอาไปแกงพักคือเล็กทุกกลางทงคุ้ยกระตือนพ่อคุ้ยตื่นรถพอ
เสื้อสีแดงนะปู
ให้ดูพ่อว่าหรือมันพูดอะไรมากว่า ว่าว่า ไปจองมาเลยรู้นะพักคือ
มันหลายนะ
ต้นเดียวกับพ่อกิน แต่ว่า ตรงน้ำเดียวก็ได้ตรงนั้นว่าขม
เดี๋ยวฟันมาให้ดอกปูปูย้อน
แล้ว ลูกก็ยังมันบ่
เออแต่ว่ากระแทกคือเก่า หัวหมูพ่อก็ได้รับแบบแล้วลูกว่าอ่ะอ่ะได้รับแบบเออลูกร้านน้ำถวายนะลูกเนาะอาหารการกิน เป็นช่อจุเป็นชกเลยอืมคือแถบกูแถบกูติดมันจักนอนได้ว่า ตุ้ยข้ามเขา ตุ้ยแก้วขมขมเออเขาทา น้ำได้เหนื่อยมาทางคุณละคนว่า แต่นี่อีพอว่าน้ำได้เหนื่อย เสือร้องไห้ว่ากัน
จ้า
ติดมันพร้อมรัก
จ้า
ปิ้งกรอบๆทอดกรอบๆมันว่า
จ้า
เอ้ยใช่แก้วขมขมเอ้ย เอาจักบกกันนะ อืมแค่พักอีหลี อืม แกงพักคือเล็กก็แค่พักแค่ หัวหมูก็แค่พักแค่ มามองหน้าอีกแล้ว มองหน้าทำไม ไม่ปัญหาอะไร
หัวหมูมีปัญหาติปู
ถ้าไม่ถึงมีปัญหากับพ่อบอกแล้วอย่าอย่ามองหน้าพ่อ เวลาพ่อจะฉันมา คักแรงเนาะ โอ้ยพ่อฉันจะกินนั่นแหละคงจะดื้อดัก ได้รับแล้วเรียบร้อยแล้วลูกเด้อ พร้อมข้าวปลาอาหารของหวานของข้าวได้กินครบ เสร็จสิ้นสมบูรณ์วันนี้วันที่เช้า เมื่อนี้วันที่เช้าวันมือหมดเลย เช้าก็คือดีที่อืม บ่มันเช้าฟ้าเช้าไฟเซ็เราเรื่องนี้วันที่ยี่สิบ เขาเรียกว่าวันที่เช้า ภาษาอีสาน วันที่เช้าภาษาไทยวันที่ยี่สิบอืม น่ะ มืออื่นมันเป็นวันที่เช้าเอ็ดอืม มืออื่นมันเป็นเช้าสองเช้าสามเช้าสี่เช้าห้ากะติดง่ายนะลูกเนาะ เช้าหกว่าติดเช้าเจ็ด อืมเช้าเจ็ด อืมเช้าเจ็ดหนึ่ง อยากมีปัญหาอยู่ในเช้าเจ็ด วันที่เช้าเจ็ดคือมีปัญหากับวันที่สามสิบให้ถามเลยค่ะเป็นยังคือเถียงกัน เช้าเจ็ดเถียงกับสามสิบอืม เถียงให้หนังพอว่าแต่ของเกิดรุ่ง อืม เกิดไม่ไงรุ่งเขาอายุหลายก็จะขอ สามสิบนะแต่ของเขาได้เช้าเจ็ดเถียงคือนาที่รีที่รีคุณนี่ อืม โตเช้าเจ็ด เช้าเจ็ด เถียงคือนาที่รีที่รี ว่าได้ว่าได้เขาที่ออกก่อนว่าทางว่า ออกก่อนว่าได้ ถามที่ว่านะ แต่ของดีที่เก๋ถือว่าออกก่อนถามที่ไปจังร้านต้องรอคิวตัวว่าทางว่า อืม ไม่ทางเป็นให้กระรอกกระแด ให้เช่าไปเขายังบ่ว่าอีหยัง แม่นบ่
จ้า
เออเขายังอารมณ์อารมณ์ให้แต่ว่าเช่าเก๊นี่พ่อว่าแพ้แว่รู้ไหม อยากพ่อว่าอยากแพ้แว่ ไม่ทางเป็นแท้ บ่น้องเขาได้หรือไม่ปีนเกลียวฉันได้เช่าเก๊ อยากปีนเกลียวถามถีบไร ถามถีบกับว่าน้องคือกัน ไม่ได้ กูต้องออกก่อนว่าถามถีบว่า กูอายุหลายกว่านะอายุหลายกว่านะ เธอเพิ่งจะชาวเกตเอง อย่ามาเบ่งกล้ามนะว่าสั่งว่า อย่ามาใช้อำนาจกับ คุณไงเด้อว่าสั่งว่าเถียงกันโอ้ย แม่ตะเล็กก็เถียงกันออก เป็นนักคนมาถือว่าเถียงกันแม่นบ่ อ้าวตื่นขึ้นมาค่ะเถียงหน้าเถียงหลัง อันนี้ก็อยากออกก่อนอันนี้ก็อยากออกก่อนจังสิแม่ แปลกเนาะเช้าเก๊อยากออกก่อนสามสิบ แต่สามสิบว่าน้องกูสิออกก่อนเช้าเก๊ว่าสั่ง เถียงกันอยู่ห่างหลังเดี๋ยวพอที่ไทยทะลุ แต่ว่าสำหรับมือนี่เถียงกันร่องโตว่าร่อง เช้าเก๊กับสามสิบ ว่าร่องกันไหมอีนั่งหลัง ผู้ใดสิไปตัดสินได้ว่า
เอาใส่กันหมดปู่
โอ้ นะ บ่ได้บ่ได้บ่ต้องโตกันเลย เถียงกันอยู่หันว่าเอาปล่อยให้เขาเถียงกันซะก่อน เถียงให้มันรู้จักรู้แพ้รู้ชนะไหมวะ ผู้ใดสิแพ้ผู้ใดสิชนะ ให้ปู่ตาตัดสินว่าซั่น no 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 ยังไม่ตัดสิน ขี้ข้านเว้า ถึงเว้าเนี่ยถึงเถียงกันว่าอยากเว้านะ อืม บาดนี้ทำมาวันที่หก มกราคม คล้ายงานวันเกิดของอีนางดาว เพิ่งจะได้ลงมาจุติองค์ อนันตนาคราชสุโกธนาคราชอัญเชิญ อัญเชิญเพิ่นแล้วลูกเด้ออัญเชิญ องค์เพิ่นให้ลูก บาทนี้องค์เพิ่นแสดงว่าข้องราง พร้อมกับพระสังฆจารย์ ในวันที่หกมกราคมสองห้าหกห้า จำไว้นะวันที่หก มกราคมสองห้าหกห้า เป็นสิริมงคลเป็นสิริมงคลแล้วลูกเด้อพอเพิ่นไปได้เฮ็ดได้ ได้ลูกเป็นมือวันราชครูก่อน องค์อินเทวดา ฟ้าดินเพิ่นได้คิดแล้วแล้วลูกเด้อ ได้คิดแล้วให้ลูกหลานได้ร่วมสร้าง แล้วก็พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียน บาทนี่พวงมาลัยจากพวงมาลัย อืมพญานาคเขียนด้านละห้าสิบเมตรไหมวะ ห้าสิบเมตรห้าสิบจะได้ใช้กี่พวงพ่อ อืมพวงมาลัยได้ใช้จากพวงให้พอเล่นนั่งมาก่อน องค์ปู่อนันตนาคราชโอ้ยาว องค์ปู่สุโกธนาคราชกันยาว ถามว่าทอกันเน่าความเน่าทอกันนะ แต่ว่าพวงมาลัยได้ใช้หลายก็อีนั่งก่อนก่อน
จ้า
ไปจัดเตรียมไว้เด้อ
จ้าปู่
ถึงวันนั้นให้ลูกร้านอธิษฐานจิตเด้อลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีได้ความฉากความแต่งอธิษฐานเพิ่นรู้ว่าดิ หอยแต่หัวสุดท้าย ตั้งแต่หัวจนท้าย ข้ามาหัวไม่จักหัว
เจ็ดจ้ะ
ไม่เจ็ดหัว หัวน่ะคือหยังคือเขียนเขียนคือหยังเขียนก็คือหัวมาละอืม มาบ่แม่นหัวหรอกนี่ เขียนพระอาจารย์ว่า หอยจากเขียนเพิ่นรู้สึกว่า
จ้า
หอยไปหอดหางแหละ
ค่ะ
หอดหาง หอยจนหอดหาง พอใช้พวกมาไล่จากอ่านมากันโอ้ใช่หลาย อืมหมื่นเท่าไหร่เนาะ หมื่นเท่าไหร่เนาะ เป็นหมื่นคุณได้ เอาดินท้องมาเขียนไว้พอกับชีวิตคือกันเพราะว่ามันใช่หลายร่วมกันทั้งนี้กัน ทั้งชายกับชายหลายทั้งขวามาต้องร่วมให้ลูกหลานลูกหลานจังสิหูจักไว้บ่ จังสิได้ร่วมกันจังทางนั้นถือพ่อพ่อ หนึ่งหมื่น ห้าพัน ห้าร้อยแปดสิบเก้าพวง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้าพวง แปดสิบเก้าพวงเริ่มถ่ายเนาะ ด้วยแปดสิบเก้า ถือว่าพอเบิ่ง แปดสิบเก้าพวงว่าว่าเอาละ
อืม
ว่าเอาละ เปลี่ยนไหม
อ๋อ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
อย่าลงเลยนะปู่
เขียนเราก็ตามว่าให้เอาเอาไหม หนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อยแปดสิบเก้าคือเก่าหัน
โอ้
โอ้
โอ้ย
เขียนแล้วเขียนอีก
ยจักมันอีหนังหรอก
ปูรอนกเกี้ยวขาแล้วเนาะ
ฆ่าแล้วเกิดใหม่ไง ลูกหลานบ่มีแนวเฮ็ด ชอบได้ปากพอ เอาเลยให้เขียนมาเดี๋ยวคือเพราะว่าเขียนมาที่เรียกเขียนว่า เขียนมาอีกทีว่าท่านว่า อีพอจักว่าอีหยัง เขียนแล้วเขียนผิดแล้วเขียนใหม่ก็ถูกต้องไหม หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้าพวง แปดสิบเก้าพวง งูจักพวงบ่ แปดสิบเก้าพวงงูจัก
พ่วง
ล่องทายว่าแปดสิบเก้าพวง เข้าใจว่า
เข้าใจจ้ะปู่
นั่งหลักแปดสิบเก้าพวง มันจังสิครบหนึ่งหมื่น ห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้าพวงไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นชีวิตว่องคล่อง ไทยวันที่หกแล้วอีกแล้วอืมไทยวันที่หก อืม ร่างหลักทำบุญไงเขาเอ่ยว่า ทำบุญไง ลูกค้าเทวดาองค์เทพไทยเทว่าเพิ่นถือมาร่มมาประทานพรให้ลูกหลานในวันที่หกแล้วลูกเด้อ ร่างหลัก ด้วยบุญบารมีเคยสร้างมาคุณได้ปฏิเสธเมื่ออย่างที่ไร ประทานพร ประทานพรให้ลูกหลาน ที่ได้ร่วมสร้าง ร่วมสร้างบุญมาเน่ากัน คุณนามบกท้าราทุกรูปทุกพระองค์ พระยานาคทุกหมู่เรามาหมดนะลูกนะ ยัดอยากกินชีวินเด้อ ใช้ดีๆใช้ผักกระดูกให้มันดีๆผู้ใดนุ่งถิ่นระว่างมันกิน มาขักมามา พยายามใช้ผ้าฉลง มัดเอวดีๆนะ ระวังวันนะระวัง มันอีหยังจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราเป็นใจย่านเราปฏิบัติ มันว่าเป็นใจย่านหรอกแต่ว่าทาเต้นมันเป็นใจย่าน มันทาพอบอก no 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 ไม่ใช่ มันผู้อื่นสิโอเค ผู้อื่นมันละเฮ็ดเป็นแต่ขี้เดียด ว่ามันพอกันแล้วกันไอ้นางงานไง มาเต้นเป็นแต่คิวเดียว โอ้ตู้กลางกลาง ระวังให้ดีนะ ถือว่าพ่อว่าบอกนะอีร่างร่างร่างคือกัน
เก็บ
ห้ามให้ละ
เก็บที่ดิน
ห้ามให้ละ ร้ายคือร้ายก็ถือได้ว่ารวมมากเนาะ ใช้บุญ องค์ปู่อนันตนาคราชโกธนาคราช พญานาคทุกหมู่เรา มารวม ให้อวยพรลูกทุกคน ไม่ใช้บุญของเพิ่นแล้วลูกแล้วด้วยบุญบารมีองค์ปู่ที่ประขาวองค์ปู่แม่ เพิ่งได้ให้ลูกร้านรวมเพศรวมชาติ
ชุด
ปัดท่านพ่อ
ชุดสีใดนะคะปู่
ชุดสีไหน แดงตึงขึงไหม เอาแดงตึงขึงไหม พ่อชอบสีแดง พ่ออยากได้ชุดสีแดงแดงไหมให้จังไหนสีไรวะ พ่อไทยอยู่หันว่าแดงหรือบ่มันว่าแดงค่ะ คือมักแต่สีแดง มันก็ค่อยแรงฤทธิ์สิ ถ้าไม่สีแดงมันไม่แรงฤทธิ์นะ ใส่สีแดงแรงฤทธิ์ ถูกต้องไหม โอ้ยแดงป่านั่นก็ว่าว่าแดงไปพ่อว่า นั่งว่าแดงค่ะ มันนั่งแดงทำทำมันต้องแดงแป๊ดแป๊ด แป๊ดแป๊ด แดงแป๊ดแป๊ดนี่ว่ามันเข้ามาด่าได้ชุดแดงมันแรงฤทธิ์เนาะ
แปดแปดติปู่
อ้าวมันก็แดงแป๊ดแป๊ดหันตัวชุดสีแดงเนาะ ที่ให้เขียวแป๊ดแป๊ดมันเป็นไปไม่ได้มันต้องแดงแป๊ดแป๊ดแป๊ด มันมันเข้ามาด่าละใช่คือสีแดงแรงดีใจ เพราะฉะนั้น เพราะแป๊ดแป๊ดอีหลีแม่สีแดงมันก็ต้องแป๊ดแป๊ดฉันตัวไม่หรอก
ครับ
สองแปด
ถูกต้องนะ ใช่คือสีแดง อีว่าก็ก่อน ไปจัดสรรหาชุดแดงมาให้พ่อ
จ้า จ้าปู
โอเคไหม
โอเคจ้า
โอเคไหม
จ้า
รับค่ะ
รับทราบจ้ะปู
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนจ้า
โอเคได้เลย มา ไม่เปลี่ยนแปลง อ่ะว่ามาที่เหตุจังไหน
จ้าปูของแมวลาพร
ของนางวราพรเอาไปถึงมั่งวะ หกหลานเนาะ หกหลานเนาะ หกหลานเนาะอีนั่งก่อนก่อน
ไม่ถือเสือเลย
ไม่คือหกหลาน ระวังนิ้วนี่หลักกันนั่งว่าด่านนั่ง โอ้ว่ามันนักชดน้ำห้องว่า โอ้อีพ่อก็เว่าไปทั่วที่เนาะ ที่กินก็ว่ากินดีๆแล้วอีพ่อก็ได้เว้าหน้าเว้าหลังอยู่ห่างหาว่านักชดน้ำห้องว่ากัน อืมไอ้น้ำมะพร้าวคักคัก โอ้ยหกว่า โอ้ยหกอีหลี หกอีหลี หกมันอยู่ข้างหน้าว่าพอคือหกข้างหลัง บ้านเมืองไรสิเฮ็ดหกข้างหลังเขาก็เฮ็ดหกข้างหลัง แม่นว่าโอ้ยว่ารู้อย่างนะลูกว่า หกข้างหน้านะ ว่าไม่กินอยู่ข้างหน้าสิไปเฮียอยู่ข้างหลังไหน สิไปปีนท้องหกโอ้ยหกมันก็หายบางตายทั้งตัว มันต้องหกข้างหน้าเข้าใจว่า อืม เพราะฉะนั้น โปรดวิจารณญาณในการรับชมด่วนโปรดวิจารณญาณในการตัดสินใจด่วน ก่อนจะตกก่อนจะเรียกถืออืมเพราะว่ามันมีความเสี่ยง อืมเสี่ยงเป็นและเสี่ยงตายเสี่ยงมีเงินและเสี่ยงไม่มีเงินเสี่ยงลูกเสี่ยงเมีย ว่าหลายเสี่ยงเนาะอีพอว่าท่านเสี่ยงหอด ลอตเตอรี่เพื่อคนหาว่าเห็นเท่าไหร่ จ้ากูเอาไว้ขายหวานชื่อร้ายแล้วกูร้องชนแต่ของว่าหวานว่าท่าน เสี่ยงกดเสี่ยงเกิน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยง แต่ว่าเสี่ยงกับหลงรู้หลักพอว่าท่าน อ่ะเหมือนแม่ถามไปบ้าน หมดแล้วเนาะเต็มหน้ากระดาษแล้วเนาะ ถ้าเต็มแล้วก็พอแค่นี้นะสำหรับวันที่ยี่สิบ พักในนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่นะเอาหน้าใหม่นะ
ครับ
เดี๋ยวจะได้เต็มใหม่ นี่แหละพ่อทำให้คนมีความคิดมีปัญญา ให้เกิดขึ้นง่ายถ้าไม่เรียนหนังสือมันก็ไม่ได้นะลูก
ครับ
เออพอพ่อเรียนหนังสือคู่มือ ผู้เฒ่าก็เรียนได้ เด็กน้อยก็เรียนได้ส่วนมากแต่มีแต่ผู้เฒ่าๆนะล่ะว่าว่ารู้เรื่อง เที่ยวหมากลูกกับนี่เลยแบบนี้น้ำหมากโยนแท้ ตัวใช้กระดาษนั่นน่ะ อืม ตรงนี้แดงแดงมาจ้ะ บัดใช้ใจมันน้ำหมากที่ไหนอ๋อ ฝอยใช้ตัวน้ำหมากโยนแท้ นี่ปูหายแล้วเรื่อง แดงคือคือกูว่าตัวนี้ล่ะ ชุดตีว่าเบิ่งไปว่าแม่มันน้ำหมากเจ้าว่าทำตั้งทันต่อผู้เฒ่านักเรียนเฒ่าสอนยากยากเลย พ่อกระเทินกระสอนยาก หัวเล็กเล็กแดงไข่แดง เออสอนแต่เขาจำเขาตื่นแต่ว่าช่วงหัวเฒ่าๆไงบ่ตื่นดิ สอนแล้วก็หลงหลงลืมลืม แม่นว่าเหอถือว่า ลอกการบ้านกันรู้ว่าเท่าจักเถื่อ นักเรียนเฒ่าว่าเป็นทานเนาะมืออื่นเปลี่ยนตัวสอนอีก เตรียมปากกาดินสอไว้บ้าง
ค่ะ
ทำงดหนังสือน่ะเอาตึกไงไง ถ้าตึกมามันเหมือนจะไปหายืมกันเขียนแล้วก็รู้เอาไปเขียนไว้น่ะให้เป็นตึกไว้เลยวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ดเขียนไว้ เต็มทุกหน้าเพราะว่าพอกำลังสอนนักเรียนให้รู้จักการเรียนการสอนให้รู้จักตัวเลย ว่าขักมาแน่เนาะเอาว่ากัน เต็มข้อมือว่ากันเต็มหน้ากระดาษ นั่นน่ะนักเรียนทุกคนต้องขยันเข้าใจไหม
เข้าใจจ้ะ
เออเวลาสอบมันค่อยจะผ่านอืมวันที่สามสิบนะครูจะตรวจนะอืมมาก อ่ะ ให้ไม่ทงไม่รางไม่ทงไม่หวานหายเกาหลีไม่แห้งแล้วลูกแล้วหายเงินไหลน่องหายคล่องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกข์ทุกคนเราเราเรื่อยๆลูกนะเกาหลีไม่แห้ง
สาธุสาธุ เอาเนาะครับเนาะตามนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ
เป็นงานสอบตกก้อนหมู่
สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ